ลูกนำชัยครับผม นี่แหละ เป็นฝูงครับผม รุ่นนี้ อีกสองมาเคลียร์ในคอก ยังมีมาเรื่อยๆครับผม ตีกันแล้วข้างบน นี่ก็นำชัยกันครับผม อีกแม่หนึ่งครับผม ลูกมีห้าโตวครับ สีคือแม่เลยดำ